ทำได้มาพ่อหมอดำหมอดำก็เป็นหมอลำเก่าว่าซั่นว่า จริงๆแล้วน่ะจริงๆแล้วมนุษย์เกิดมา ได้มากายมาแต่ว่าวันกลับไม่ได้กายกลับ
ครับ
มนุษย์น่ะเกิดมาเนี่ยเมื่อเกิดมาอุแว่อุแว่เนี่ย อุแว่อุแว่เนี่ย เกิดมาได้กายมาแต่วันกลับไม่ได้กายกลับ เพราะว่าเขาเผาถิ่มจุลูกเขาเผาถิ่มเนี่ยแล้วเขาจะสร้างเพศอย่างที่นี้
ครับ
เราจะสร้างไปเพื่ออะไรเราทำไมพออยู่มุมุมิมิ ทำไมคือว่าอยู่มุมุมิมิอยู่มุมุมิมิหมายความว่า ภาษาโคราชเนาะมุมุมิมิเนาะภาษาอุดรนี่เขาว่าจังได อยู่ซื่อๆบ่
ก็ค่อยอยู่ค่อยกินค่อยไปละ
คอยอยู่คอยกินอยู่ซื่อๆคือเขียว
กะยะกะว่าอยู่มุมุมิมิคือเก่าหั่นล่ะ
เออ เออก็ว่าคือกันนั่นล่ะ
มุมุมิเนาะภาษาโคราชเนาะ
อืม
อ่ะ มาเวลาวันมาได้กายมาแต่วันกลับไม่ได้กายกลับฉะนั้นเราจะต้องเอาความดีความงามความชอบ ความที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยกลับคืนดินน้ำลมไฟเท่านั้นเป็นอากาศปู่ศรีโธก็เป็นอากาศย่าศรีปทุมมาเป็นอากาศ บ่มีตัวตนให้เห็นดอกไทยเห็นเฮาแล่นหนีเลยอย่างเร็วย่านถ้าเป็นอีหลีคือเขาทายน่ะ ที่นี่เพิ่นเป็นน้ำ ปู่จะพูดประวัติว่าไผเป็นหยังนะ มนุษย์คนเนี่ยเป็นดินนะกายคืนพอกายปุ๊บเขาจะเอาไปฝังไปมันก็ไปกลายเป็นดินคืน นะ พญาครุฑเป็นลมที่พญาครุฑที่เพิ่นเป็นคือที่พญาครุฑเพิ่นเป็นลม
ครับ
พญานาคเพิ่นเป็นน้ำ
ครับ
พญานาคนี่เป็นน้ำแน่นอน
ต้องน้ำขวดของน้ำกินละตั้ง
พญานาคคือน้ำ น้ำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
ขวดนี้แม่นของ
ครับ
กะน้ำพญานาคที่นี่
ขอ
ดินน้ำลม
กินแล้วนะเอาตั้งไว้
ดินคือคน ดินน้ำน้ำคือพญานาคลมคือพญาครุฑไฟคือยมทูตยมพบาลนั่นแหละ
ขวดนี้แม่ ของน้
ครับ
ไฟเป็นไฟที่ห้อน
ครับ
นะ
ขวด
ที่นี่มนุษย์มันจะมีหลายกว่า
ไว้ แล้วตั้งไว้
ธาตุสี่มันจะมีธาตุทองเพิ่มมามันจะมีธาตุดินธาตุไม้ธาตุเหล็กธาตุทอง
ครับ
ธาตุทองนี่คือพระอินทร์เพิ่นเป็นทองคำอยู่เมืองฟ้า คนที่
อืม
ได้อาบแต่ว่า
เขาจะกลับล่ะ
เธอก็
ติดรถล่ะ
ลูกศิษย์จะมาอาบน้ำมนต์ปู่ก็
อืมครับ
ติดภารกิจตรงนี้เธอเอา เดี๋ยว ไปอาบที่อสมก็ได้ อ่ะมาลงหายจังหน่อยนึง เดี๋ยว ตัดก็ได้เด้อบุญผลาเด้อ
ครับครับ ครับครับเอาตามครับนี่เลยครับผม
ถ้าบ่ตัดก็บ่เป็นหยัง
ครับบ่ตัดครับครับผมครับ
ถ้าบ่ตัดก็บ่เป็นหยังอ่ะถือเบิ่งสมามสิเซา
เห็นนำกันแล้วครับผม
ถือเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่งสองมือเลยอ่ะ
ให้ FC เห็นนำครับ
จับติดกันลูก <coughs> สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิกะวิตินะเมติข้าพเจ้าขอยินดีเข้านับนบครบครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนถึงปัจจุบันครูเล็กและครูยันครูวันและครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูเวทมนต์กลคาถาครูพระมหากุปครูสันโธโกนาคมโนกัสสโปพุทโธศรีศาสดา <coughs> ศรีศาสดายะมุนิโคตโม อริยเมตไตโยองค์ปู่ใหญ่องค์ปู่ศรีสุโธ องค์ปู่ศรีสุโธองค์สมเด็จพระจันทร์โตองค์สมเด็จนเรศวรมหาชัยโยองค์ปู่โกมลมาพัฒน์องค์ปู่ศิวลีศิวโรโภคทรัพย์องค์ปู่สังกจายองค์ปู่อือรือองค์ปู่มุจลินศรีธนนชัย
ยายยับเข้าไป
<coughs> โบขอ <coughs> องค์ปู่ศิวลีองค์ปู่ศิวโรโภคทรัพย์องค์ปู่สังกจายองค์ปู่อือรือองค์ปู่มุจลินศรีธนนชัยปัญญาสติสติปัญโยนะโมพุทธยะนะมะพัทธะมะอาอุอุอะมะอภินาปฐมฤกษ์ข้าพเจ้าจะเอาฤกษ์นี้เป็นฤกษ์งามยามดีเอาฤกษ์นี้เป็นฤกษ์งามยามดีทำพิธีลงพระคาถาล้างอาถรรพ์ให้ลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหามีอาถรรพ์ในตัวมีวิญญาณร้ายในตัวมีสิ่งเลวร้ายในตัวมีอวิชชามนต์ดำมีภูตผีปีศาจเหล่าร้ายเหล่ามารในตัวข้าพเจ้าขอตัดออกสวดส่งวิญญาณเหล่านั้นสวดส่งเวรสวดส่งกรรมให้หลุดพ้นจากร่างกายลูกศิษย์ลูกหาข้าพเจ้าขอลงพระคาถาตัดกรรมตัดเวรให้ลูกศิษย์ลูกหาชาตินี้อย่ามีเวรชาตินี้อย่ามีกรรมสาธุกัมมะตะโกมิกัมมะทายโทกัมมะโยนิกัมมะพันกัมมะปฏิสรโนยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะหโยนโมพุทธายะนะหิเวเรนะเวรานิสัมมันติทะกุทาจนังอเวเรนะเอสะธัมโมสนันตโนตัสสะหโยนโมพุทธายะข้าพเจ้าขอตัดเวรข้าพเจ้าขอตัดกรรมกรรมเวรทั้งหลายที่อยู่จักรวาลของลูกศิษย์ลูกหาข้าพเจ้าขอตัดมิให้มีกรรมมิให้มีเวรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกศิษย์ลูกหาข้าพเจ้าไม่ขอรับเวรไม่ขอรับกรรมขอรับแต่บุญกุศลขอรับแต่มหาอมตะมหาคงกระพันมหาแก้วคาดมหาอำนาจข้าพเจ้าขอลงพระคาถาพญาครุฑพญานาคข้าพเจ้าขอลงพระคาถาพญาครุฑพญานาคปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหาเดินทางทางทิศใดไปทางไหนขอให้สำเร็จให้ชัยชนะตลอดไปสาธุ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  <coughs> สาธุคุทธปิจากิติมันตังอรหังกิติโสปิติอิมะอาอุอุอะมะโอมพญาครุฑตุ๊ดมารอยโอมพญานาคลากลากมารอยโอมมนุษย์ผุดขึ้นมารับนะนะได้เงินนะได้ทองนะได้เพชรสำเร็จดังวาจานะเมตตามหาเมตตานะแคล้วคลาดนะอำนาจนะอยู่ยงคงกระพันชาตรีมั่งมีมหาศาลนะจักรวาลมหาจักรวาลนะระรวยมหาระรวยโอมพญาครุฑจงผุดโอมพญาครุฑจงผุดโอมพญานาคจงผุดโอมพญาครุฑจงผุดโอมพญานาคจงผุดโอมมนุษย์จงเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐพระนารายณ์สาเปิดเกิดดวงเศรษฐีโอมสุริยันจันทีมหาจันทีโอมสุริยันจันทามหาจันทาวาจาศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ด้วยพระคาถาโอมนะมามีมานะมามะมะโอมระรวยมหาระรวยระรวยด้วยนโมพุทธยะ <coughs> โอมสูบมาสูบโอมสูบมาสูบกูจะสูบพิษรูปในตนกูจะสูบพิษมนในปากกูจะสูบพญานาคคอคำกูจะสูบพระมนกูเสกพยามยิงก็ไฟเดินหากูสูบให้มนกูกล้าปานพระแลบถึงกันสาธุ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 ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งสองคนเอากายเป็นกายทิพย์เอาจิตเป็นจิตทิพย์ไม่มีเจ็บไม่มีไข้ไม่มีป่วยขอให้ลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้าทั้งสองตัวทั้งสองตนทั้งสองคนจงพ้นจากภัยจงพ้นจากโศกจากโรคจากภัยจากเคราะห์จากบาปสาธุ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 สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายมันน้ำดับไฟเธอจงเป็นกายทิพย์จิตทิพย์กายทิพย์นะ
ซื้อเลขให้มัน
ปู่ก็บอกแล้วว่า <coughs> มนุษย์ตอนมาได้กายมา กายมาก็เป็นบาปเป็นกรรมเป็นโชคเป็นโรคเป็นภัยกายของเธอเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์เพราะว่ากายของเธอมันไม่ยังไม่ทิพย์ ถ้ากายทิพย์จิตทิพย์กายทิพย์มันก็เธอต้องทำให้ได้อุบล เธอติดตามปู่มา3 ปีแล้วเธอยังอยู่หลังเขาหมู่เขามีตะปีกไงมีเงินมีทอง ขึ้นวิมานได้แล้วเธอยังอยู่อเวจี <coughs> เธอเลือกทางเธอเดินเอง <coughs> เธอเลือกทางเธอเดินเองนะเธอรู้ใจ ไม่ผิด เราไม่ผิด ไม่มีใครผิดถูกทุกคน ถูกทุกคนแต่มันเป็นกรรม
ทำยังไง
ไอ้นางนี่จะมีสามี5 คนไอ้นางนี่จะมีสามี4 คนไม่มีใครผิด เพราะต่างคนต่างอยากได้คือเงิน นางนี่จะได้เงิน10 บาทนางนี่จะได้เงิน10 บาท ก็ไม่มีใครผิดเพราะว่ามันอยากได้ ในเมื่อเราอยากได้เราก็ต้องรับ เธอกายทิพย์ใจทิพย์ได้แล้ว มีอย่างที่ถามเลย มีอะไรจะถามเลยลูก
ไม่รู้จะถามว่ายังไงพอถึงบ้านหนูก็คิดเห็นว่าอยู่ตรงนี้มันคิดไม่ออกแล้วปู่
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับขี้เล็ก ขี้เล็ก2 กำมือลูก ใบขี้เล็กเลยใบแก้ใบอ่อนเลยเอามือนี่ไปกำเอามือไปกำรูด รูดมาเลยมาต้ม ถ้านอนไม่หลับโทรหาปู่0979457825อุบลมีเบอร์อยู่
ปวดแต่หัวนี่เอง
ปวดหัว
ออกร้อนใน
<coughs> ออกร้อนในส่วนอก เอาหอยโข่งหอยเชอรี่แล้วก็เอาดินขวยปูยัดเข้าไปในหอย ยัดเข้าไปในหอยนะ ในหอยอีหลีนะบ่แม่นหอยอีหลินนะ นี่จะว่าหอยหลินบ่ได้นะ
หอยอยู่ในนาใช่ไหม
หอยเชอรี่นะหอยโข่งนะเอา <coughs> ที่มันเน่านะลูกดินขวยปู <coughs> อันนี้ของโบราณโบราณดินขวยปูเอายัดใส่ลูก เอายัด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 ใส่เอาไปต้มกินแก้เจ็บซ้ำนะแก้ปวดหัวเพราะว่าหอยมันมีเชื้อรา
เอากี่ตัว
แล้วก็เอาหอยเทระโตนี่แหละลูกหอยโข่งนะที่มันหอยเชอรี่ที่เขากินหัวมันแล้วนะลูก เอาดินขวยปู เอาดินขวยปูยัดเข้าไปลูกเอาดินขวยปูยัดเข้าไปแล้วก็เต็มนั่นก็อัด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 แล้วก็ไปต้ม ต้มแล้วก็กินน้ำมันลูก แก้ปวดหัวแล้วก็แก้เจ็บทรวงอก <coughs> ถ้าบ่หายเอาหัวไผ่ฝานเป็นแว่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 นแล้วก็เคี่ยวแล้วก็กลืนที่น้ำ ถามมาจะถามอย่าง
อะไรจะมีกินมีใช้เขาสักทีล่ะ ไม่นานเจ้
ปู่ให้ของเธอไปแล้วเปิดเนตรเปิดในให้แล้วเลขก็เห็นแล้วตัวเธอเห็นเลขเองแล้วไม่ต้องมาถามปู่ เธอไปรับจ้างได้มื้อละ300ก็สวทซื้อเลขคือ แต่ว่าจะมาขอเลขปู่ปู่ไม่ทางให้ เพราะว่าอะเยอุเยอะเยอุเยอะเยอุเยคือคาถาของหวย เปิดเนตรให้แล้วเธอเห็นแล้วเธอก็บอกปู่เองปู่ถึงวันละเห็นเลขมันเลย เธอคือมาเอาหลายๆเธอยังเอา5 บาทโทรมาบอกถึง5 บาทมึงไม่ต้องโทรมาบอกกูถึง5 บาทนั่น เธอได้แล้วอุบลเธอได้แล้วเธอเป็นคนศักดิ์สิทธิ์แล้วลูก สิ่งที่เธอเจ็บไข้ได้ป่วยข้างในเนี่ยเธอไม่เอากายเป็นกายทิพย์ เข้าใจบ่ เอาจะถามยังถามมา ขี้เหล็กอย่าลืมขี้เหล็ก ถ้ามันบ่หลับเอาแกนมันนำเอาแกนขี้เหล็กแต่ว่ามันกินยากเด้อแต่ว่ามันหลับแน่นอน 1,000,000% ถามมาจะถามอย่าง
ถามอะไร
ฮะ โอมุดอันถามแล้วพอไปฮอดบ้านมีอันถามหลายโทรมาถามตอนหนามันถามมาได้ว่างใดลูก ฮะ บนวางไงว่ามาลูก
ไม่รู้ว่าจะถามว่าไง
เธอน่ะดีแล้วพอเธอ โอ้ยมาไอ้บุญพลาเพิ่นวางที่ ปูฉันอยู่ไม่ได้ฉันนอนไม่ได้มึงเอาหัวจุ่มน้ำ มึงเอาหัวจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็อยู่ได้เพราะว่าเขา ปูรักษาอุบลเนี่ยปูรักษาอุบลเนี่ยมา3 ปีเพราะว่าเขาโดนควายธนู
ครับ
อันนี้คือมันเป็นเรื่องไสยศาสตร์
ครับ
มันจะมีงัวธนูควายธนูนะที่นี่ปูก็อาบน้ำมนต์ให้ รอดตาย
ครับ
รอดตายมานี่คือตัวเป็นๆฮู้บอ คนที่รักษาเพิ่นนี่ตายหลายแล้ว พระก็ตายโยมก็ตายหมอผีก็ตายมาเจอหมอดำหมอดำว่าท่านตายแต่ว่าก็เกือบตาย
ครับ
โอ้เว้าได้บ่นี่
เขาเก่งบ่ปู่ได้ครับผม
ไอ้นั่น
บ่ได้
ปูรักษาเขาใหม่ๆนี่หำหดเข้าไปข้างในข้างในเลย
ครับ
มันจะตายเลย
อืมครับ
ถ้าคนที่เสียชีวิตเนี่ยอวัยวะเพศมันจะหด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 เด้
ครับ
ตอนรักษาเขาใหม่ๆนี่ วายหมอแลนหนีหมดแล้ว
ครับ
ไออวัยวะเพศหำเนาน่ะหดเข้าไปหดเข้าไปหดเข้าไปเลย
ว่าที่เขาปล่อยมานี่เก่งแม่นบ่
เขาเก่งเพราะว่าปูหมอดำว่าท่านเก่งตอนนั้นนะหมอดำยังเป็นลูกแออยู่
ปู่ อืมครับผม ครับผม
แต่ว่าเก่งเรื่องยาสมุนไพร
ครับ
ว่าท่านเก่งเรื่องคาถาอาคม
ครับ
ที่นี่ พอรักษาเขาเนี่ยพอไปนอนปุ๊บมี แต่ผู้สาวงามๆแก้ผ้ามาหาเขาเรียกว่ามาร
ครับ ครับ
เนี่ยตอนปูปิดเบอร์เลยกูอุบลโทรมากูบ่ติดต่อเลย
ครับ
ไปนอนไข่อยู่4 มื้อ 5 มื้อเลย
ครับ
คือไก่หัวโหลน
ครับ
นะตอนรักษาเพิ่นที่แรก ที่นี่บ่ได้ติดต่ออยู่เกือบ3 ปี3 เดือนเพิ่นก็ติดต่อไป
ปีหนึ่ง
บ่ตอนช่วงนั้นน่ะแม่นบ่
ปีกว่า
แล้วก็เห็นตาสร้างมาเหยียบมากระทืบเฮา
ครับอืม
ที่นี่
ปีกว่า
ที่นี่เพิ่นฮะ เฝ้าอยู่บ่
เอาไปไง
เอาไปเขาที่อันนี้
ครับผม ครับผม
ที่เสกคาถาพันให้เพิ่นพระไปคล้อง
ครับผมครับครับ
แล้วว่าจะ
ขอ
ครับผม
ถ้าจิลงกันลงถ้าจินั่นก็ได้กับผู้ที่เสกคาถาพันเสกพาย
ครับผมครับได้ครับผม
ไม่ว่าจะเสก
เพิ่น
ครับผม
ที่กันได้หรอ
เสกแล้วเนี่ยเสกมือเสกโตเลยเนี่ย
เสกเสือ นะไม่ได้
เสกโตแล้วเสกโตแล้ว
ว่าที่เสกเสือตั้ง
อันนี้จะเสกเสือให้พระให้หลวงพ่อ สาธุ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 อิกะวิติอิกะวิตินะเมตินวะอัสสานัสสามิเหนะหิโรกังพุทธังสังมินะมะกะยะนะมะกะตากะระมะสะเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวสารนตานะมะสังอิปัสสิอุอากะละเตจามะสะนิวาอวัสทะปะพยหาสกะจะพะหุนาชาริติภรยะอสังวิโสโรปุสะภุพะสังวิทาปุกะยะปะอปามจุปะทีมะสังอังคุอิสวะสุภามานาอุกะสนะทุสารนมาสัทธาวิปิปัสสะอุจิปิเสจิทุสะนะโสทัสสะมานิอิทัคขมะสัชชตติงายะนะมะจิเจรุนินะหิโสตังนะอุเออะกุมิภูมิอิสิวิระเวสะพุทธะมะกะอปิมะนุยังจิตตังปุริโสสุนะโมโรโรกะวิทูอหังนุกาสทะปะโตอนิโสสะปะสิสะมติยโนสยะสะปะยะอาจาสีวังพุทธังเสภุเสวะเสตะอเสการกันธามหาพิสมาอิสารมะสาพุเทวาอสิสตาปภัสสมิงเอตังสติงจาภะกัสสะจะอาภคะนะมะพัทธะปะภาวิยังอาปานุติวายุรพะเตชะสติกะขชนะเมอะมุอุภเวสเจ เอชิมะยะนิรัตนังวิรสติเอตมังคารังอนิชนิเมอะมะอุปสุอุชาทุสะนิมะติติอุนิอิสะปะมิเมตสระภูมุกนะนะมากะยะนะอังปาอิอาปาพุทธังสังอิยันตังสันตังอาหังติโกภูตากังเกการะสติการะธานุพยนายะกยะพตังสกิสปิกัจจายะสะสปิระสสิสะอุอวสหังหันตนุภากสิตนะมรขโจอุปสัมปาจิตตังปชินิเมวิงวังกังหะจิขะจุติยุวาภวาหานุมานะยะตะมะอะวะโมทุทันตนังอายาเวยะกันหะเนหการะวิโกนาสังสิโมติวิกุกูนุภาวโตหิสโปสุขโยอันตาภาโวภะการะมัจจุอะงัสสะพหะวราสิหะทานังอุทังอโทอรังพุทโธนโมพุทธยะสาธุสาธุข้าพเจ้าขอลงพระคาถาเสกผ้าเป็นผ้า มหาจักรพรรดิเป็นผ้ามหามงคลเป็นผ้ามหาบริสุทธิ์เป็นผ้ามหาอมตะสาธุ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 นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศศัตรูแพ้พาดวินาศสันติอมพระบุญปักษาอางัสสะพหาวราพญาคุตเทวตานพญาคุตเทวไตพญานาคเทวตานพญานาคเทวไตพญาคุตเทวตาพญาคุตเทวโตพญานาคเทวโตนะโมพุทธายะพุทธปิจาจิตติมันตังอรหังกิติโสปิติอิมะอะอุอุอามะให้เป็นนะสำเร็จสาธุโอมโสทยะ โอมโสทยะพระนารายณ์แผงฤทธิ์พระอาทิตย์เปล่งแสงพระจันทร์สำแดงรัศมีพระธรณีสนั่นหวั่นไหวพระคงคาก็ได้กับกอกพระภัยกพัดหมอครอบคลุมฝุ่นตลบพระโพธิ์ศพก็ได้กำลังดังได้ขี่แสนช่างสารพระเพลิงย่อมสังหารผ่านด้วยทิศได้ปรากฏอมเพชรชาตรหดปรากฏแก่ผ้า พุทธังอมตะธัมมังอมตะสังฆังอมตะพุทธังอนัตตาธัมมังอนัตตาสังฆังอนัตตาพุทธังจักรวาลธัมมังจักรวาลสังฆังจักรวาลสาธุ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 ข้าพเจ้าขออาราธนาจิตเอาเด้อปูเด้อปูสีโทญาศรีปทุมมา ปู่สมเด็จพระจันทร์โตปู่นเรศวรมหาชัยโยปู่โคมรพัฒน์ปู่ศรีวดีศรีวโรโภคทรัพย์ปู่สังกจายปู่อือรือปู่มุจลินศรีธนนชัย หลวงพ่อจะครองผ้าก็ขอให้ผ้านี้เป็นมหามงคล ให้ผ้านี้เป็นมหาอมตะ ให้ผ้านี้เป็นมหาแคล้วคลาด ให้ผ้านี้เป็นมหารวย ให้ผ้านี้เป็นมหาสำเร็จสำเร็จในแรงอธิษฐานทุกประการ สาธุชาจตาสาสิสังหโกทกาเจนิกุโสพุทเถเสเอชระทะขะอาชิวาวชิสะอิตังเคโรนทัตตมังนะอะอมะอายะจิปิมะอะอะอุกปิเสปุโรเสเมอาวเชสิงระมุอะ
สาธุ
เอาบุญพลาเอาไปถวายหลวงพ่อ
ครับผม
เอาไปถวายหลวงพ่อ
ครับผม
หลวงพ่อเลยหลวงพ่อ นี่เพิ่นเป็นคนไอ้บอกเพิ่นเลยนี่เพิ่นนี่แหละที่เฮ็ดสะพาน
ครับ
แผ่นเดียวไป มีอย่างที่ว่ากับลูกศิษย์ลูกหากันให้เว้าอวยพรให้บุญผลาหลวงพ่ออวยพรบุญผลา
หลวงพ่อครับอัน
แล้วล่ะทีนี้
หมอดำให้มาถวายผ้า
หลวงปู่แล้วล่ะทีนี้
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก็สิได้ลาเมียแล้วก็หน่อยบัดนี้
ครับผม นี่ล่ะพี่น้อง
เอาไว้ทั้งหัวบอลเอาไว้ทั้งหัวบอล
หลวงพ่อที่สร้างสะพานอยู่คำชะโนดที่ว่าแผ่นเดียวที่แรกเริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้น
ครับผมหลวงพ่อจำวัดอยู่ไสเนาะครับ
เดี๋ยวนี้
อยู่ไสเด่น
อยู่โคราช
โอ้อยู่โคราชพุ่นเหรอก็หมอลำพุ่นบ่
นี่ใกล้ๆกันเที่ยวไปหามาหากันอยู่
ที่ว่าเฮ็ดสะพานนั่น
ใช่
ที่แรกแรกหมู่น่ะแผ่นเดียว
บ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดดอกเข้าไปย่อแย่ได้แถวนั้นน่ะ
แม่นอีหลีบ่หลวงพ่อบอกสาธุครับผมครับ
ว้าย
ครับผม
วัดแถวนั้นมีแต่ข่อยไปสร้างให้
ครับ
อย่าว่าคุยเด้อ
ครับผม
ศาลนอกเห็นเป็นแผ่นเดียวบ่นั่น
ครับผม
ก็ข่อยนี่ละ
ครับเดี๋ยวนี้ยกสูงขึ้นจังไรแล้ว
ข่อยเคย ข่อยเคยเอาปฏิทินมาแจก
ครับผม
อันศาลเก่านั่นสมัยก่อนข่อยปฏิทินมาแจก
ครับ ครับ ครับผมพ่อหลวงพ่อตกเป็นพี่น้องเอ้ย
นั่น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 
เอาสาธุหลวงพ่อเด่นดัง
บันดุงอยู่ได้ย้อนข่อยทำบันดุง
ครับผมครับ
นี่บันดุงสองนั่นน่ะนะ
ครับ
บันดุงหนึ่งไฟใหม่แล้วนะ
ครับ อืม
ศาลตะปูหลานหลังเมียกับมันข่อยนั่นน่ะ
ครับโอสาธุครับผม
มันธรรมดานั่นน่ะ
ครับครับ
ตะกี้มันอยู่บ่ได้ได้บันดุงอ่ะเขาจะมาจ่อหน้าเสือหลวงปู่คนขึ้นมากวนรบกวนเลยหรอก
ครับ ครับ
สังหโก
แป้นเพียงเดียวต้อยเพียงเสีย
ครับ
พระสกลนครสิไหนเสียอยากมาอยู่จำมันจะจำบ่ได้
ครับ
ตะกี้หลวงปู่เพิ่นให้
ครับผม
ประจำพัก
อืม
เพิ่นมาเข้าศีลเข้าธรรมย้อนข่อยไปอยู่นี่
ครับ
สมัยนั้นคอมมิวนิสต์มันหลาย
ครับ
เขาหาว่าข่อยนี่ ไปอยู่อาศัยบิณฑบาตให้คอมมิวนิสต์กิน
อืมครับ
เขาเลยเอาระเบิดไปหาให้ข่อย
ได้และขายแล้ว
อืม
อยากให้ข่อยตาย
ครับ
คุณน่ะ
ครับผม
สมัยนั้นนะ
ครับผม
คันสิเว้าไปมันยาว
ครับผม
คำชะโนดเนี่ย
เขาจะอาบคาถาพัน
เพิ่นสิไปซี้บอกว่าหม้องไหนเขตบ่แม่นเขตของเพิ่นห้ามบุกรุก
ครับ
คันเขตของคนยังบุกรุกได้
ครับ
มันตายอ้อมไปเบิดไปยังไง
ครับ
ตายอ้อมไปแล้ว
ครับผม
มองไหนแดนของเพิ่นจะยื้อเข้าไปแท้ๆพูดเพิ่นสิไปบอกข่อยเบิดบอกเบิดเบิดประเด็น
ครับผมเนาะ ครับ
แดนของหลวงปู่เด้อมองหันมองนี้เพิ่นเอิ้นข่อยได้เอิ้นครูน้อย
อื ม ครูน้อยครับผมโอสาธุ
เพิ่นเอิ้นครูน้อย
ครับผม
บ้านข่อยเอิ้นอาจารย์ไพศิลป์วรยาโน
ครับอืมครับ
ลูกของหลวงปู่ศรีสุโธเนี่ย ผู้ใหญ่คำตา
ครับผม
เป็นพ่อลุงข่อย
อืมสาธุครับผม
นี่ มันมีเป็นเสื้อสายไหลลองมาได้
ครับ
นี่ข่อยบ่อวดอุตริเด้น่ะ
ครับครับบ่ครับ
แล้วข่อยมาถามข่อยก็บ่บอกผู้ใดฟัง
อืมครับผมสาธุ
ข่อยบ่เป็นคนเว้าแจะแกะเอา
ถือว่าเป็นบุญครับผมที่ได้ยินมื้อนี้
สั้นๆข่อยรวยแล้วคันข่อยอยู่สนดนี่เข้าใจบ่
ครับ ครับ
หลวงปู่บอกว่าให้สร้างสร้างแล้วก็ออกไปเลย
ครับ
อย่ามาอยู่นี่ศาลาหลังที่สองเด้นั่นน่ะ
อืมครับผม
เขาจะเอามาสร้าง
ครับ
หลังก่อนเขาลือไปแล้วปิงมันขึ้น
อืมครับ <chuckles> ครับผม
<laughs> สมัยก่อนน่ะนะ สมัยนั้นได้ข้านเข้าไป
ครับ
คุณได้
ครับ
เวลาเขาสิไปลูกหลานจะไปสนอมันปินเลย
ครับ
โอ้ยเพิ่นสัญญาให้ฮู้จักคือหยังเนี่ย
ครับ
บาดนี้มาจกนี่ คือมาจกน่ะเพิ่นสิบ่ได้กินน้ำคือน้ำสูงมันไหลลงต่ำแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
สมัยก่อนน้ำสร้างสะอาด
ครับ ครับผม
ต้องเว้นมาข่อยเอาดังแหไปตักขึ้น ตักขึ้นตักขึ้น
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดได้คันเพิ่นรู้จักน่ะ
ครับ
เพิ่นน่าจะเอาเครื่องสูบน้ำสูบมาให้เพิ่นกินทั้งเทิง
ครับ
เพิ่นกินน้ำแต่เพิ่นจั่งสิจะอิ่มได้นี่เพิ่นบ่ได้กินน้ำ
ครับ อืมครับ
มันไหลลงมาคลองพี่เบิดอ่ะ
ครับ
เนี่ย สมัยก่อนบ่มีคู่ขันเด้
ครับ
น้ำปานหาดพัทยา
ครับ
นี่
อืม
ข่อยเว้าเลยล่ะ
ครับ
ถ้าเบิ่งนะว่าคันมนุษย์เขาย่างก้าวเข้ามานี่ สิมีอันเป็นไป
ครับ
อันหมู่นี้สิบ่มี
ครับ
ความสวยงามสิบ่มี
ครับ
โอ้ ปานหาดพัทยาพุ่นเด้
ครับ
บ่มีคู่ขันสมัยก่อนน่ะ มันธรรมดาเด้เนี่ยโอ้
ครับ
ยหลวงปู่ ลูกหลานที่ไหนสิมีแนวกินกับข้าวกับน้ำของงมปลาได้เด้อ ก็ไปงมว่าสามตัวก็ได้สามตัวว่าสี่ตัวก็ได้สี่ตัว
ครับ
สมัยก่อนนะ
ครับ
โอ้โหก็ไผ่นี่อ้อมคนเข้าไปเหลียวหาฟ้าบ่เห็นดอกมืด บรรยากาศดี
ครับ
หอมเดี๋ยวนี้นานี่นาดอกงู
อืม
ดอกโมกดอกจานดอกกุม เอ้ยธรรมชาติบักคักๆเลย
ครับ
อันตะเวนออกกันตายสองอันเด้นั่น
ครับ
ฮะ
อืม
ตายสองตายสามพี่อ้ายกันน่ะบ่าวตาย
อืม
ก็บุกเพิ่นเข้าไปนั่นเด้
ครับ
เนี่ย มันมาจั่งซั้นเด้
ครับ
เพิ่นสินำเอาเบิดตัวบัวคาก้อมแต่มันออกนั่น
ครับ
แต่ก่อนตอนที่เขามาแต่ก่อนหน้าหวายหน้าไร่อะ พอตุกิ่งอ่ะ
อือฮึ
เพิ่นบ่ให้บุกเข้ามาแล้วก็จานสู้
ครับ
จานสู้นี่ก็ใส่
ครับ
เห็นปลาขึ้นหลายเลยใส่ ปลาก็เข้าบนปลาธรรมดาเนาะปลาใหญ่ไปเข้าใส่ยามแลง
ครับ
เนี่ย จานสู้ว่าตายแรงเดียวเบิดเดียวเลย
อืม
เพิ่นม่นข่อยเบิ่งโอ้ย เอาขอบ่ได้ดอกเพิ่นเฮ็ดผิดหลายแล้วว่าซี่
อืมครับผม
เพิ่นเอางัวเอาควายไปกินหลายแล้วว่าซี่จานสู้ก็ได้
ครับ ครับ
อันก็คนบ้านบางทองนั่นแหล้ว
อืม
ลูกหลานของเพิ่นนั่นแหล้ว
ครับ
คันผู้ใดบ่ฟังความนี่เพิ่นปล่อยเลยปล่อยให้เลย
ครับ
ให้ไปตามบุญตามกรรมเอา
ครับ
นี่ มันว่าซั่นนี่
ครับ
หมอดำนี่ก่อนสิได้นั่นเพราะว่าเพิ่นป่วย
พอใหญ่สิมานิมนต์เมื่อไปได้อบัดนี้สิเป็นสงโคงเฝ้า
ฮะ บ่
ครับผม <laughs> แม่นผมฮู้
เจ้าสิไปไสบัดทีนี้
ผมก็อยู่นี่แหละจังน้อยผมก็สิกลับครับผม
สิกลับไปไสบัดนี้
พูดทั้งบันดุงพุ่นล่ะครับผม
บ้านนี้หยัง
อยู่บันดุงครับผม ครับ
ร้านลุงเลียงมอเตอร์ขายมอเตอร์ไซค์ให้ลูกศิษย์อ่ะ
อืมครับผม
ถามมันก็ยังเหรอ
<laughs>
ว่าอาจารย์พระศิลป์อาจารย์น้อย ไปถามคนบ้านดุงใหญ่บ้านหนองเตยฮู้เบิดตัว
อืม ครับผม
อาจารย์น้อยอาจารย์ป้อมมันฮู้บ้านประเทศ
อืมครับ
บ้านน้ำไหมน่ะข่อยไปซื้อที่ดินสร้างวัดอยู่เดี๋ยวนี้ไปถามเราไปหยัง
ครับ ครับ
นี่ข่อยลี่มาซื่อๆเด้นี่
อืมครับผม
ขบวนข่อยมาแต่ละเที่ยนะโอ้โหรถบัส3-4คันบ่ดอก
ครับ
เนี่ยอันนี้ข่อยก็มาส่องให้ตัวจังได
ครับ
มาขอมากับหมอนี่แหล้ว
ครับ
แต่ปีก่อนปีซืนนี่พุ่นเด้
อืมครับ
จังมีหม่องนี้
ครับผม
มันธรรมดาเด้ มันว่าซั่นเอา
ครับผมครับสาธุ
โอชิคิจะเยยโอชิคิจะเยยโอชิคิจะเยยเด้อ
ครับผมครับครับครับ
ให้จำเริญรุ่งเรืองเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีจำเริญสียิ่งๆขึ้นไปเดี๋ยวเฮาจะได้เจอกันเทื่อนึงดอก
สาธุครับผม
รายละเอียดมันสิมีหลายกว่าเฮาเว้า
ครับ ครับผม
แล้วมันก็กว้างกว้างก็เขาปั้นขึ้นมาเองก็มี
ครับ
มันว่าซั่น หลวงพ่อทัด
ครับ
แล้วฮู้ใครดี
ผม
หลวงพ่อทัดสมัยมาก่อน ศาลหลักเมืองที่แรก
ครับ
ฮู้ดี <laughs> หลวงพ่อทัดก็ไป
<laughs> โอ้สาธุครับผม
แล้วก็ พ่อใหญ่ผูน่ะ
ครับ
พุ่นเด้หลายอยู่เด้ลูกศิษย์ลูกหาข่อยอยู่ในตลาดบ้านดุง
ครับ ครับผม
บ่น้อยเด้
ครับ
<laughs> กันสิเว้าเป็นหลายเด้อวะ ดุงน้อยดุงใหญ่ดุงทวนแม่นเบิดลูกศิษย์ลูกหาข่อยอ่ะ
ครับผม
มาอาจารย์น้อยอาจารย์แม่ศิลป์อาจารย์พ่อมันโง่เบิด
ครับ
จะได้เลี้ยงมัน <laughs> เด้โอ้ยบ่พอกันบักยาคักแล้ว
ครับผม ครับกราบ นมัสการครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
เจริญพรเจริญพรนั่นจังกันตัว
ครับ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 
บ่ถามกันก็บ่ฮู้เนาะ
ครับผมครับ
มาถือกันจังน้ามื้อนี้ก็ได้
ครับผมครับ
โอ้ยโอ้ย